สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกันด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพฤษภ หรือท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ค่ะ หากท่านเป็นชาวพฤษภนะคะ และคลิปนี้จะพูดถึงตำแหน่งดาวอังคาร ซึ่งจะมีการย้ายเล็งลัคนาของท่านในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ดาวอังคารครองมาตรฐานดาวเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชค นั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่มาในรูปแบบของผลประโยชน์กับลักษณะของคู่ค้าหุ้นส่วน คู่ครองคนรักหรือคู่คดีความต่างๆค่ะ ท่านมีเกณฑ์ได้เงินทั้งสิ้น และดาวอังคารมีการโคจรเดินเร็วด้วยในช่วงระยะนี้ค่ะใครที่ทำธุรกิจการค้านะคะ มีการได้แบ่งผลประโยชน์กันค่ะ มีการที่บริวารเข้ามาร่วมส่งเสริมอย่างดีนะคะ แต่ก็ช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าพอดาวพุธเข้ามาตั้งรับรออยู่พุธและอังคารกุมร่วมกัน ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความหงุดหงิดใจการสั่งงานไปแล้วไม่ได้อย่างที่หวังนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับวาจาหรือคำพูดต่างๆที่สื่อสารกับบริวารกับลูกน้องของท่านก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงระยะนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของเอ่อคนในบ้านครอบครัวเข้ามารบกวนจิตใจบ้าง แต่ทีนี้พอเราพูดถึงตำแหน่งดาวอังคารซึ่งเขาได้ตำแหน่งที่เป็นโชคลาภแล้วก็เกิดความมั่นคง ท่านก็จะได้ผลดีไม่ว่าสิ่งต่างๆจะเข้ามากระทบอย่างไรก็ตามค่ะและมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบแปลกๆ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักในช่วงระยะนี้ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่มาทำให้หงุดหงิดรำคาญใจบ้าง แต่ว่าสิ่งต่างๆจะทำให้เจ้าชะตามีความอดทน แต่ข้อเสียในช่วงระยะนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภมักมีความกังวลใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ มีความกระตือรือร้นเกินไปจนบางครั้งอาจจะก่อเกิดเป็นความเครียดได้ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เกณฑ์ชะตาของท่านยังมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวต่างๆค่ะ การงานก็ยังคงทำอะไรหยิบจับเกิดลาภผลได้อย่างดี แล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคลับๆโชคจากดิจิตอลออนไลน์ด้วยค่ะ การงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ งานที่ต้องใช้ความอดทนสูงๆนะคะ หรือว่าตัวท่านเองนั่นแหละจะเป็นคนที่มีความอดทนในเรื่องของการทำงานได้ดีค่ะ ช่วงระยะนี้งดเว้นจาก เรื่องของการที่จะทะเลาะหรือว่าอะไรที่เป็น จุดที่จะทำให้ปะทะนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเสียข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ หรือว่าความเครียดต่างๆที่อาจจะเข้ามาเรื่องของการงานบ้าง เพราะไม่ว่ายังไงจุดนี้จะเป็นจุดที่เจ้าชะตาจะสามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วก็มีเรื่องของการเงินการทองที่เข้ามาได้อย่างดีในช่วงระยะนี้จากเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่าการทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนนั่นเองค่ะ อาจจะเกิดความว้าวุ่นกังวลใจบ้าง แต่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนักนะคะ เพียงแต่ใช้ความอดทนของท่านให้ดีในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อังคารจะยกมาอยู่ในภพมรณะ ก็ไม่ต้องตกใจอีก เพราะว่าอังคารอยู่ในบ้านดาวพฤหัส พฤหัสไปอยู่บ้านดาวอังคารเป็นลักษณะของการสลับเรือนค่ะ อังคารมรณะหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยากนะคะ ได้จบสิ้นไปคือท่านจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ท่านจะทำสิ่งต่างๆได้ดีในช่วงระยะนี้นั่นเองค่ะ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆอาจจะมาพลิกผันดวงชะตา ทำให้ได้พบกับเรื่องที่ทำให้ตัวท่านลุกขึ้นฮึดต่อสู้ แล้วสิ่งที่สู้สิ่งที่ทำนั่นแหละค่ะจะส่งผลกลับมาในลักษณะของความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ท่านจะมีเรื่องน่ายินดีต่างๆมากมายในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการงานนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าอดทนแล้วก็อย่าว้าวุ่นใจอย่ากังวลใจมากดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีช่วงส่งท้ายปีแบบนี้มีเกณฑ์ได้การเงินแบบฟลุกๆเข้ามานั่นเองค่ะมีเกณฑ์ได้หยิบจับในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการโยกย้ายสิ่งใดที่ท่านปรารถนามักจะอาจจะไม่เป็นดั่งใจก็ได้ในสิ่งที่ปรารถนาแต่มักจะได้โชคลาภมาทดแทนกันนั่นเองค่ะความขยันของท่านจะทำให้ท่านนั้นมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามามีเรื่องของสิ่งที่คาดหวังแล้วก็สมหวังในสิ่งที่เกิดจากความอดทนของตัวท่านเองเข้ามานั่นเองค่ะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะได้รับโชคลาภอย่างดีจากเรื่องของคู่นะคะหรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่มีเกณฑ์ได้พบเจอคนรักในช่วงระยะนี้ด้วยค่ะก็ขอบคุณทุกท่านกับการติดตามรับฟังรับชมนะคะหากไม่อยากพลาดกับทุกคลิปพิเศษก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้กันด้วยขอบพระคุณทุกท่านสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะสวัสดีค่ะ